สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อของ scope ของตัวแปรกันนะครับ ขอเปลี่ยนสีปากกาหน่อย scope ของตัวแปรอ่ะสีเขียวอ่ะได้อยู่ <laughs> scope ของตัวแปรนะครับ วันนี้เราจะดูเป็นตัวนี้ scope ของตัวแปรก็คือตัวแปรทุกตัวเนี่ยมันจะมี scope หรือขอบเขตเป็นของตัวเอง ทุกตัวต้องมีเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราพิมพ์โค้ด c เท่ากับ เขาบวก 1 แล้วก็ enter ปุ๊บ จะเกิด error ขึ้นทันที เพราะว่าไอตัวจะเห็นว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่มี scope ให้กับมันเลย อยู่ๆก็พิมพ์ขึ้นมาดื้อๆเฉยๆ เป็นตัวแปรขึ้นมา ซึ่งระบบไม่สามารถจะรู้ได้ว่าตัวนี้คืออะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอื่นอย่างเช่น PHP เนี่ย พิมพ์เข้าไปดื้อๆก็ไม่เป็นไร มันจะถือว่าเป็นเลข0ทันที หรือเป็นค่าว่างเปล่า แบบนั้นเป็นต้นเนาะ แต่สำหรับ Python ไม่ได้นะครับ ต้องกำหนด scope ให้กับเขาก่อน ดังนั้นที่ถูกต้องก็อาจจะเป็นต้องพิมพ์อาจจะตั้งก่อนเลย มาถึงเริ่มก่อนเลยเขาให้เท่ากับ 1 ก็ enter ไป แล้วก็พิมพ์ต่อมาก็เป็น c เท่าเขาบวก 1 อย่างเงี้ย ถ้าพิมพ์หาค่า c ก็แปลว่า 1 เขาก็คือเลข 1 เนาะ1บวก1ก็ได้เท่ากับ 2 นั่นเอง ก็พิมพ์ c ปุ๊บ จะได้คำตอบ 2 ออกมานั่นเอง อันนี้ก็คือความสำคัญของ scope ของตัวแปรนะครับ วันนี้ก็แค่นี้เนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ